ชวนมาอัปเดตความคืบหน้าในญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ ทางการญี่ปุ่นได้ประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.1 โดยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกของเกาะคิวชูครับ อุปกรณ์ในสำนักงานของสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นที่จังหวัดโออิตะสั่นตามแรงสั่นสะเทือนนะครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.1 เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ขณะที่พนักงานต้องสวมหมวกนิรภัยและก้มลงไปหลบอยู่ใต้โต๊ะเพื่อความปลอดภัย โดยแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งเกาะคิวชูในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นได้ผ่านกล้องของสถานีตรวจวัดอากาศในจังหวัดมิยาซากิด้วยนะครับ จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวในครั้งนี้อยู่ลึกลงไปประมาณ 25-30 กิโลเมตร ส่งผลให้สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นต้องออกประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิ เนื่องจากคลื่นสูง 1 เมตรอาจจะซัดพื้นที่ชายฝั่งเกาะคิวชูและเกาะชิโกกุ เบื้องต้นมีรายงานว่าบางพื้นที่เริ่มเผชิญกับคลื่นสูงประมาณ 20-50 เซนติเมตรแล้วครับ ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่พบความผิดปกติที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ และเจ้าหน้าที่กำลังประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหว
また、仙台原子力発電所をはじめとする原子力施設については、現在のところ異常があったとの報告は受けておりません。
ด้านสถานกงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะแนะนำให้คนไทยในพื้นที่ดังกล่าวคอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากทางการญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่การตรวจสอบกับชุมชนไทยที่อาศัยอยู่ในจังหวัดมิยาซากิยังไม่มีรายงานการบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตจากแผ่นดินไหว กรณีฉุกเฉินสามารถติดต่อสถานกงสุลใหญ่ที่หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินเบอร์ 090-9572-1515 หรือเบอร์ 090-2585-3027 ครับ